ก็ขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ ก็พบกับผมอีกแล้วนะครับแบงค์ครับ วันนี้ก็จะมาเล่น Minecraft มันเป็นแบบ map กับ mod มารวมกันนะครับ ก็เป็นของเวอร์ชัน 0.12 นะครับ ถามว่าทำไมไม่ใช้ 0.13 เนื่องจากขี้เกียจผมรอตัวเต็ม เพราะว่า 0.12 เอาใหม่ใหม่ใหม่ก็เพราะว่า 0.12 มัน แบบ คือเซิร์ฟเวอร์มันมีเยอะแล้วก็แบบ mod ยังมีเยอะผมก็เลยแบบแค่นั้นแหละฮะโอเค โอเค enjoy thank for โอเค นี่ก็คือ map เอเลียนอะไรสักอย่าง เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างก็ นะฮะ ก็คงไม่มีอะไรมากเลยเนี่ย ready ให้ลงไป แหลกพอสมควรนะเนี่ย โอเค อ้าวไม่ลง ลงสิ โอเค นี่ อะไรอะมองไม่เห็น แปลไม่ทัน เห็นเขาบอกว่าต้องลงไปเช็คอะไรสักอย่างเนี่ย ก็นะ ก็อาจจะมี mod อื่นๆด้วย เพราะว่าผมลืมปิด แต่เสียงเกมมันดังไปหรือเปล่า ผมว่ามันน่าจะดังเกินแหละ เสียงก็หลอนๆดีนะเนี่ย โอเค เอาล่ะ ตอนนี้เราอยู่ในสถานการณ์อันตรายหรือเปล่า แปลมั่ว เห็นมันมี danger ตอบเทม ไม่งั้นพวกเราจะตาย มันบอกให้เราไปหยุดเลยเนี่ย ไม่งั้นพวกเราจะตาย รีบโปรดช่วยเราด้วย เรามีอาวุธอะไรสักอย่างซ่อนอยู่ มาเตอร์ เอาใส่มาบอกให้เราไปหา พวกอะไรมันให้ออกไปหาทำอะไรสักอย่าง อันนี้คือ tap to replay message อ๋อ คือ replay ข้อความ โอเค เข้าใจ เกิดอะไรขึ้น เฮ้อ โอ้โห มันต้องทำเสียงเฮ้อด้วยไม่เข้าใจ มารีบทำมาทำอะไรก็ไม่รู้ Wither Head Button ทุบข้าวก่อน ทำขนมปัง ข้างนอกมีอันตรายยังมีเวลามาปลูกข้าวอีก ไม่เป็นไรนี่มันก็แค่เกม ไม่ต้องมาคิดอะไรมากนะครับ ก็มันก็เป็นแค่เกม โอเคนะฮะ นะฮะ ด้วยนะฮะ โอเค แล้วก็เดี๋ยว ทำขนมปังกันดีกว่า โอเค เดี๋ยวเมล็ดพันธุ์ตั้งเยอะ เดี๋ยวปลูกก่อน ปลูกก่อน ปลูกคืนด้วย นี่บ้านใครก็ไม่รู้ บ้านเราหรือเปล่า ยังไม่รู้เลย โอเคนะฮะ ถ้าเสียงเกมดังไปก็ขออภัยกันด้วย ถ้ามีเสียงรบกวนก็ขออภัยกันด้วยเหมือนกันเช่นกันนะครับ โอเค โอ้โห เพลงนี่แบบมันมาก เดี๋ยวในหีไม่มีอะไรนะ ไม่มี นั่น มันต้องให้ลงไปแน่นอน เดี๋ยวสำรวจรอบๆก่อน ไม่แน่อาจจะมีพวกของซ่อนอยู่ ผมว่าไม่น่าจะมีแหละ แต่ก็เพื่อความมั่นใจผมก็ต้องสำรวจอยู่ดี ก็นะฮะ ถ้าไม่พอใจอันพึงประสงค์อันใดอะไรพวกนี้ ถ้าแคสกากหรือว่าเล่นอ่อนอะไรพวกนี้ ถ้าเล่นยังไม่ดีก็ต้องขออภัยกันด้วยอะไรเนี่ย แปะ เอ้ย โอ้โห โอ้ เกิดอะไรขึ้น ฮะ เกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้น โอ้โน โอ้โห นี่ มุมมอง โอ้โห โอ้โห เดี๋ยวเลื่อนรถด้วย โอ้ ออกจากที่นี่ให้ไว เกิดอะไรขึ้น โอ้ย ตกใจหมดเลย What the เอเลี่ยน เอาละ มันอยู่นี่ เอเลี่ยน เราต้องอะไรสักอย่างเนี่ย นั่นกะ อันนี้ถูก ฉันต้องออกไป อะไรสักอย่างเนี่ย ไม่ อะไรอ่ะ มันแปลไม่ค่อยออก ก็ผมก็นะฮะ แปลไม่ออกก็นั่นแหละฮะ โอเค กินขนมปังก่อน ถ้าท่านแปลได้ก็สนุกไปอีกอย่าง โอ้โห มาอีกแล้ว มุมมองนี่ Have fun บอกอะไรอะ Monster Ship อยู่ในยาน Monster ปีศาจ เปิดประตู เปิดออกดู โอ้จะโอ้เฮ้ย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 ตีตีดิ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เรามีดาบนี่หว่า เฮ้ย หนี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 ก่อนหนีก่อนหนีก่อน โอ้ย เอาตีสิ อ้าว เฮ้ย โอเค นี่เนี่ย นี่ เอ้ย อย่า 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 เดี๋ยวตาย เดี๋ยวตาย โอเค ผมจะไม่ใช้มอสทูมันนี่ในการโกครับ เพราะว่าเมื่อกี้ลืมปิดก็นั่นแหละฮะ อันล็อกประตู แป๊ะ ดี ไนท์ แปะ โอเค เกินไปใช่ไหม โอ้โห นี่มันอะไรกัน ใส่ชุดก่อนเลย โอ้ มันมาแล้ว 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 มัน มาแล้ว เออ อย่าลุมดิ อย่าลุม เอ้ย อย่าลุม ฮะ เอ้ย ตีดิ เฮ้ย เดี๋ยวผมตาย เฮ้ย โอเค ตี ตี เอ้ย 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 มันต้องพยายามตีแถวๆข้างล่าง ตัวมันจะอยู่ข้างล่างเนี่ย มันตีแถวๆข้างบนไม่ได้ เดี๋ยวผมตีให้ดู เฮ้ย เดี๋ยวจะตายแล้ว จะตายแล้ว กินขนมปังเลย ผมนี่กินขนมปังเลย เฮ้อทำเสียงหล่อทำไม ก็ไม่เข้าใจกันนะ ไอ้การ์ดเวนมานี่ เดี๋ยวเห็นไหมผมตีตรงหัวกดแล้วเนี่ยผมกดแล้วโอเค โอเค วันนี้เราก็ไม่มีอะไรมากก็แค่มารีวิวแมปกันนะครับ เดี๋ยว อะไรเนี่ย อินไทย ยานหลบหนี ปิดประตู มันจะจบภายในไม่ช้านี้ กระบองเพชรนี่หว่าแล้วมาทำไมโอเค เจ๊กำลังออกภายในไม่ช้านับ ถึง10 วิ 5 4 3 2 1โอ้นี่มุมมองแบบเท่ๆอ้าวแล้ว เราระเบิดตัวเองเหรอ อย่างเท่อย่างเท่เท่อยู่เท่อยู่ <coughs> ถือว่าดีนะสำหรับแอปนี้ ผมขอเรียกเป็นแอปละกันเพราะว่าคนโหลดมันถูกโตมาโอเค landing อะไรสักอย่าง ถ้าเพลงดังไปก็นั่นแหละฮะมันก็ต้องอาจจะไม่ได้ยินเสียงผมพูดนะฮะ เอาแล้วไงชาวบ้าน นั่นมัน ผมต้องไปหาใช่ไหมเนี่ยโอเค ดีจังที่ได้เจอนายอีกครั้งหนึ่ง อะไรสักอย่างเนี่ย ตีได้ไหม คุณห้ามทำลายม็อบ โอเคเดี๋ยวบ้าข้างไปดีกว่าไปดิ แม่ เตรียมตัวออกจากยาน อ๋อเราอยู่บนยานเหรอ ก็ใช้ ball launcher ในการเล่นนะครับลืมบอก ยิงยิงยิง เธอเจ้าสกอร์นี่คืออะไร อ๋อ แล้วมันอยู่ไหนล่ะ ไปไปไปยิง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  เพลงนี้ก็มันนะเนี่ย เอ้ยตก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 ตายไม่ได้ตกตายตกใจ ใช้ให้ถูกใช้คำโอ้โห โอ้ my god เดี๋ยวเล็งดีดิโอเค อาจจะเป็น เอา มัน ขยับขึ้นเหรอ เหลือแค่ลำเดียวลำเดียวลำเดียวเท่านั้น โอเค มาจุด เกิดของเราว่า เดี๋ยว จะเดี๋ยวเรามาอยู่นี่ได้ไง โอเค โอเคเลย you win คุณชนะแล้ว ไปที่เล่นเซิร์ฟเวอร์ของคนสร้างได้ที่ p dot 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 samu เลยอะไรสักอย่างเนี่ย คุณชนะแบบนี้ได้ ติดตามเขากันด้วยครับ YouTube ก็ ไม่รู้เหมือนกันนะฮะ เดี๋ยวนี่ไง YouTube โอเค Twitter ของเขาอย่างนี้ก็เพจเองก็แค่ อันนี้ก็คือแบบ ลบ map ใหม่แล้วก็นี่นะฮะ อันนี้ก็ โอเค โอเค ก็เขาก็บอกว่าถ้าอยากเล่นใหม่ก็ลบ map แล้วก็กด install ใหม่อีกครั้งก็แค่นั้นนะก็ง่ายๆง่ายๆนะฮะ ก็คงไม่มีอะไรก็ต้องจบคลิปเพียงเท่านี้นะฮะท่านผู้ชม ก็นะฮะเดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ตรงข้างล่างคลิปนี้ไว้ให้นะฮะตรงคำอธิบายน่ะนั่นแหละ ก็ขออภัยกับการ ที่ไม่ได้อัพคลิปมานานแสนนานนานโคตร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 เลย ก็โอเคนะ ก็คงไม่มีอะไรมากก็ วันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ อย่าลืมกด sub กดไลค์กดแชร์กันด้วยนะฮะ ก็อย่าลืมคอมเมนต์กันด้วย ก็ ลาก่อนนะครับ ขอบคุณที่รับชมคลิปนะครับ ขอบคุณครับ